มาต่อที่คลิปบล็อก พระสมเด็จวัดระฆัง ที่ นายเหลี่ยม ที่สมัยยังเป็นหนุ่มอยู่ ยังไม่ได้มี ตำแหน่งหรือ ฐานันดรศักดิ์ที่เป็น หลวงกาละไมนฤมิตร เข้าใจว่าท่านได้ตำแหน่งหลวงกาละไมนฤมิตรน่าจะเป็นปีพ.ศ. 2441 จากการสันนิษฐานของ นักประวัติศาสตร์ที่ช่วยผมค้นคว้า ท่านนี้อยู่ คือ หลวงกะละไมนฤมิตร ที่เป็นเจ้ากรมช่างสิบหมู่ที่วงเล็บว่ารอด ก็ชื่อเป็น ชื่อตำแหน่งในกรม ช่างสิบหมู่ ก็เป็นตำแหน่งหลวงกะละไมนฤมิตรแต่วงเล็บว่ารอด ซึ่งจากการสืบค้น ในใบ นามสกุลสุกกระมุก ก็มาทราบว่า นายมณีสุกกระมุกที่มีตำแหน่งอยู่ใน เอกสารที่เป็น หลักฐานการแต่งตั้งนามสกุล จะมีวงเล็บข้างท้ายว่าปู่ชื่อสุข และพ่อชื่อ หลวงกะละไมนฤมิตรวงเล็บว่าเหลี่ยม ก็เลยจบ ว่า รอดกับเปลี่ยม นั้น ก็คงเป็นเพียงแค่ญาติ ไม่ใช่พ่อลูกกัน เพราะ คนที่เป็นพ่อ นายเหลี่ยม ที่เป็นตำแหน่งหลวงกะละไมนฤมิตรใน ล่าสุดคนล่าสุด ก็จะมีพ่อชื่อ นายสุข ก็ถือเป็นอัน ข้อมูลนี้จบสิ้นกันนะครับ คราวนี้บล็อก ที่ผมจะขอกล่าวย้อน คลิปที่ผมทำ เป็นกล่องกระดาษ อันนี้ผมทำขึ้นมาเป็นดินน้ำมัน คือก็พยายามที่จะทำให้ เลียนแบบให้เหมือนกับของจริง นายเหลี่ยมก็คงจะ นำ หิน ที่จากเขาชะโงกในสมัยนั้นเขาเรียก หินสบู่ ซึ่งก็เป็นหินอ่อนชนิดหนึ่ง แต่ คนในยุคสมัยนั้นจะเรียกว่าหินสบู่ ดังนั้นผมจึงขอเปลี่ยนคำว่าหินอ่อนเขาชะโงกที่ครูบาอาจารย์ท่าน มักจะพูดเป็นหินอ่อนเขาชะโงกผมก็กำชับ <coughs> ครูบาอาจารย์ผมไปแล้วว่าต่อจากนี้ไป ให้เรียกว่า หินสบู่เขาชะโงก ซึ่งหินสบู่นั้น จากคำว่าสบู่ผมสันนิษฐานว่าจะมีความ แข็งน้อยกว่าหินอ่อนธรรมชาติ ซึ่งจะแข็งน้อยกว่ามากน้อยเพียงไร ก็ จะมีตัวอย่าง ให้เห็น ดังรูปนี้นะครับ นี่คือ ตัวอย่างหิน สบู่ ที่ นายเหลี่ยม ได้แกะเอาไว้ สีจะออกแดงอมเทา คือสีจริงจะออกแดงอมเทานะครับ ท่านแกะเอาไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ที่บ้าน ช่างหล่อพระ ซึ่งก็เป็นบ้าน หลังล่าสุดของ นายเหลี่ยม หลังจาก ปีที่ถึงแก่กรรมปี 2460 ที่ระบุว่า ถึงแก่กรรมด้วยโรคชรา ก็ นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ นายเหลี่ยม ได้แกะเอาไว้ ส่วนลูกชายที่ชื่อมณีสุกลมุก ก็มีตำแหน่งใน ฐานันดร อยู่ เหมือนกัน แต่ ทายาทระบุแล้วว่านี่คือฝีมือของ ปู่เหลี่ยม แล้วก็ได้เก็บเอาไว้ จำนวนหนึ่งเลยนะครับแต่ก็มีการสูญหายด้วยการ ที่ ถูกลัก ไป จำหน่ายสำหรับบุคคลที่ ได้ไปก็ไม่ทราบว่า จะเอาไปประดิษฐ์ประดอยอะไร เพราะความหมายที่ลึกซึ้ง ก็ไม่รู้ว่าทราบหรือเปล่า แล้วถ้าทราบได้ไปแล้วจะไปทำอะไร จะไปอ้างอะไร และได้ประโยชน์กับตัวเองอย่างไร จะซื้อไปด้วยราคาเท่าไหร่ก็ตาม ย้อนมาที่หลวงปู่คำ ท่านบันทึก รายละเอียดที่หลวงปู่ ผสมมวลสาร กดพิมพ์ชิ้นพระ ด้วยมวลสารที่มีรายละเอียดต่างๆ หลวงปู่คำ ระบุ ถ้าระบุ ข้อมูลเหล่านี้จริง ผมสงสัยอยู่เรื่องเดียวว่า แล้วหลวงปู่คำ ทำไมไม่ระบุว่า บล็อกพระสมเด็จวัดระฆังแบบเนี้ย ที่เป็นหินสบู่เขาชะโงกที่ นายเหลี่ยมแกะให้กับหลวงปู่นั้นจำนวนมาก นั้นหายไปไหน ทุกคนเอาหลวงปู่คำมาอ้าง กล่าวใน คลิปเรื่องพระสมเด็จวัดระฆัง แต่ ทำไมไม่มี คำว่าบล็อก ของ นายเหลี่ยม สุกาลมุก ขอโทษต้องเป็นนายเหลี่ยมเฉยๆ แล้ว ไม่ระบุว่า บล็อกนั้นหายไปไหน หลังจากหลวงปู่มรณภาพ แล้วบล็อกมันไปอยู่ที่ไหน หลวงปู่คำ บันทึกเอาไว้จริงหรือเปล่า หรือ คนในช่วงหนึ่งนำมาแอบอ้าง ในการที่มากล่าว ออกมาเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับ การสร้างพระสมเด็จวัดระฆัง โดยการบรรยาย เนื้อหาสาระที่หลวงปู่คำได้บันทึกเอาไว้ นั้น มันเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องนิยาย ผมก็มีความสงสัยนะครับแล้วก็ เรื่องสำคัญไม่ระบุไประบุเรื่องที่ไม่สำคัญ ระบุแล้วจะทำได้เหมือนสมเด็จโตหรือไม่ ก็อยากจะบอก กับทุกคนในคลิปนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งว่า ไม่ว่าท่านจะทำอย่างไร ผสมมวลสารอย่างไร ผมเชื่อมั่นในใจผม 100% ว่า ไม่มีทางออกอาการสุดท้ายมาแล้วจะเก่าแล้ว สภาพกายภาพ ได้กลายเป็นเซรามิก ที่ทำด้วยมือ รับรองว่าไม่มีทาง ต่อให้ช่าง คนที่เก่ง ที่สุดในปัจจุบันเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วทำหน้าที่ปลอมพระอยู่ในสังคมพระสมเด็จอยู่นี้ จะสามารถ ผสมมวลสาร แล้ว สุดท้าย มองแล้วกลายเป็นเซรามิก ที่ทำด้วยมือที่ผมตั้งชื่อเป็นสรรพนามไปแล้วว่า เซรามิก handmade ผมอยากเห็นจริงๆว่า ถ้ามีการทำ ขึ้นมา แล้วถ้ามันสมมติว่าเหมือน ผมจะพิสูจน์ ดูว่า มันเหมือนได้จริง หรือไม่ และจะเป็นอย่างไรต่อไป